โอเค ฮัลโหลชาวหลงทุกคน วันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวทะเลที่นีงาตะ ว้ายนีงาตะว่ะ อ่าเป็นจังหวัดหนึ่งนะคะของญี่ปุ่นอยู่ทางภาคกลางเนาะแล้วแต่ว่ามันเป็นจังหวัดที่ติดกับทะเลนะคะ ก็ถ้านับก็คืออยู่ห่างจาก tokyo ถ้าเดินทางโดยรถยนต์ก็จะประมาณสามเกือบสี่ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าเดินทางโดยรถไฟชินคันเซ็นเนี่ย ก็จะประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่านีงาตะทะเลจะสวยหรือเปล่านะคะ เหมือนบ้านเราหรือเปล่านะ โอเคไปชมกันเลย อ่ะตอนนี้เราหาที่จอดรถได้แล้วนะคะ เออช่วงนี้ก็อากาศแบบร้อนๆนะร้อนเหมือนบ้านเราเลยนะคะ ญี่ปุ่นเนาะช่วงนี้นะคะ ก็คือช่วงเดือน เดือนกรกฎาแล้วก็เดือนสิงหานะคะแล้วช่วงที่ซิเกมาเนี่ยคือช่วงเดือนสิงหานะคะ ก็อันนี้เป็นที่จอดรถแล้วก็เอ่อเดินมานะคะ ก็จะเจอแบบว่าเป็นซุ้มๆแบบนี้นะคะ และเนื่องจากปีนี้มันมีโควิดนะคะ ก็เลย <laughs> ค่ะ <chuckles> อ่ะ <chuckles> ก็เนื่องจากปีนี้มันมีโควิดนะคะ เขาก็เลยจำกัดเรื่องของสถานที่เที่ยวนิดนึงนะคะ ก็พอดีหาดนี้เขาก็เปิดอยู่นะคะปีนี้ แล้วญี่ปุ่นตอนนี้ก็คือไม่ได้มีพรกฉุกเฉินที่จะแบบว่าให้ทุกคนอยู่ที่บ้านนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย ออกมาเที่ยวได้ แต่ว่าในสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย อย่างทุกปีเนี่ยที่นี่เขาจะมีอ่ะเป็นร่มนะคะ เป็นซุ้มเป็นซุ้มอะไรเงี้ยตั้งที่ชายหาดนะคะ แต่ว่า ปีนี้คือไม่มีนะคะ เขาก็จำกัดเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวแทนนะคะ ก็คนก็น้อยนะคะ คนน้อยกว่าทุกปีนะคะ ก็เดี๋ยว ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวเราจะมาเติมลมห่วงยางกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงทะเลทะเลทะเลกันนะคะ
ここどっち？ど、どちら？
いや、だから。
ここ音で。
じゃあ、いいや。お、そのままいいじゃん。そのままいいよ。大丈夫。そのままがいいよ。多数乾くから。
พูดแล้วก็อายนะคะ <laughs> ซีเป็นคนกลัวน้ำมากๆนะคะ เป็นว่ายน้ำก็ไม่เป็นนะคะ แถมยังกลัวน้ำอีกนะคะ มันก็จะได้เวลาไปเที่ยวทะเลก็จะได้ฟีลอารมณ์ประมาณแค่นี้แหละนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่ามีห่วงยางก็ยังกลัวอยู่ดีนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ <laughs> จบไวมากนะคะสำหรับหาดเมื่อกี้นะคะ ก็ขับออกจากหาดเมื่อกี้มานะคะ ขับย้อนออกมาก็เจออีกหาดหนึ่งนะคะ ก็หาดนี้จะมีน้ำจะตื้นนะคะ แล้วก็เอ่อจะมีคลื่นให้เล่นนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่กลัวน้ำนั่นเองนะคะ แล้วไม่ต้องมีห่วงยางนะคะ เพราะมันตื้นนะคะ ระดับน้ำก็ประมาณเท่านั้นนะคะ เท่าตูดซี <laughs> โอเค ก็จอยๆนะคะ สำหรับหาดนี้เล่นกับคลื่นก่อนพระอาทิตย์ตกตกดินนะคะ อ่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่สายว่ายน้ำนะคะ แต่เราคือสายกินที่แท้ทรูนะคะ <laughs> ก็มาทะเลก็ต้องมากินนะคะ อันนี้คือน้ำแข็งใสนะคะ น้ำแข็งใสที่นี่นะ โอ๊ตเลิศ เลิศค่ะ คือมันเหมือนไม่มีอะไรเนาะ มีแค่น้ำแข็งแล้วก็มีแบบหน้าที่เราโปะไปจะเป็นของพ่อกับแม่จะเป็นหน้าถั่วแดงนะ ของซีจะเป็นนมข้นหวาน อ่า เขาก็แปะมาเท่านั้นนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยพอกินเข้าไปเนี่ย ตรงน้ำแข็งใสๆเนี่ย มันจะมีรสชาติของความหวานออกมาด้วยนะคะ ก็ทำให้แบบเป็นของกินคลายร้อนที่โอเคมากๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือปลาหมึกนะคะ ก็สั่งมาเป็นตัวที่นี่ปลาหมึกก็คือญี่ปุ่นเลิศ
อ่าพ่อโอเค โอเคไปไป
あ、でもこれは大きいじゃん。いつも小さいじゃん。
เอ้ย
อ่าและที่ขาดไม่ได้นะคะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองนะคะ ก็ตำมาจากที่บ้านนะคะ <laughs> ก็เอามาจิ้มกับซีฟู้ดของที่นี่กันนะคะก็
เอาเอาไว้ไปกินพูดไปได้ ไปกินเช้า อันนี้อีกาดาเกะโกโกวะอีกาดาเกะอืม เอาแม่กินแล้วแบบ รีวิวเลย
ขับต่อไปอีกหน่อยนะคะ ก็จะเจอแหล่งกินแหล่งใหญ่เลยนะคะ เป็นแหล่งขายปูนะคะ ก็เป็นปูแมงมุมนะคะ ก็อร่อยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปเพื่อที่จะไปหาที่นั่งกันอยู่นะคะ ก็มารอชมว่าตลาดปูที่นี่เนี่ยจะเลิศขนาดไหนนะคะ
じゃあ、一生懸命これ。じゃあ、じゃあまず、バーベあれ持ってくる。
อาหารทะเลที่นี่นะคะ ก็ไม่แพงเลยนะคะ อย่างไม้ที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ
これである。
ก็
いいか。
อ่าไม้ละห้าร้อย
いくらでないの。
เยนนะคะก็ประมาณอ๋อ
いくらじゃないの。甘い。
หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทไทยนะคะ ก็เลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะ อันนี้คือไข่ปลานะคะ คั่วไข่ปลา อ่า ปลาไหลนะคะ ก็ แล้วก็พวกโฮตาเตะ อ่า อาม่าเอบินะคะ อ่า โฮตาเตะก็หอยเชลล์นะคะ อาม่าเอบิก็ อ่า หอ อ่า กุ้งหวาน อ่า กุ้งหวานนะคะก็เซ็งสาหัวปลามากุโระค่ะ
あと、カニか、カニ買うわ、カニ。
คุณผู้ชม อ้าสีส้มนี่คือปูแมงมุมนะคะ ที่ว่าจะมากินกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันขายสดนะคะ เขาขายสดก็ สามพัน เยน ก็ประมาณ เอ่อ หนึ่งพัน บาทไทยนะคะ ก็แต่ที่เนี้ยเราจะไม่ซื้อร้านนี้นะคะ เราจะไปซื้ออีกร้านหนึ่งที่เขาทำสุกแล้วนะคะ
サービスの店なんで、簡単しときます。大丈夫。どのくらい？おすすめはこの大きいのさんぜんえんくらいで、さんぜん、にせん、せんごひゃくえんといろいろありますけど、またサービスはどんどんとつけます。サービスの店なんで。
あ、そう。
何人でお食べに？
三人、三人。
さんにんで。
うん。
はい。もしごせんえんぐらいなら、はい、にせんえんのをおすすめなんで、今日みっつでごせんえんでまたサービスつけますけど、それでいいですか？
あ、じゃあ、それで、それでいいよ。うん。
ありがとうございます。
あ、ありがとう。
はい、サービス山盛りでございます。
あ、すいません。
ได้มาแล้วว้าวนะคะ ปูแมงมุมค่ะ ห้าพัน เยนนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาไปไว้ที่ที่นั่งเราก่อนเนาะ แล้วทีนี้เนี่ย เมื่อกี้สั่ง
甘い。
อ่า ที่พวกเสียบไม้ไว้นะคะ นี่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  เดี๋ยวก็กำลังจะไปเอา จะได้ละ จะได้ละはい、どうも。
うん、うまい。
ป้าบเข้าให้นะคะ โฮตาเตะหนึ่งตัวได้ตกไปอยู่ในท้องของข้าพเจ้าแล้วนะคะ รสชาติของที่นี่ก็คือแบบหวานเข้าเนื้อเข้ากระดูกเลยนะคะ หอยเชลล์ที่นี่นะสุดยอดมากนะคะ แล้วก็ทางเราก็คือทำขนมจีน <laughs> ลวกมาจากที่บ้านด้วยนะคะ ก็ขนมจีนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มาจากที่บ้านเนาะ อ่าอาบาเอบินะคะทุกคน อาม่ายแปลว่าหวานเนาะ เอบิคือกุ้งนะคะ กุ้งหวานนั่นแหละค่ะ เขากินกันสดๆเลยเนาะ ตั้งแต่หัวจนถึงหางกุ้งเลยนะคะ ก็มันสดจนแบบที่ว่ามันหวานเข้าเนื้อเลยนะคะ เวลาเรากินมันก็จะละลายในปาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า
ごめん。うん。疲れるな。カニ食べるの。疲れるな。
ปูแมงมุมนะคะ จะมีมันเยอะมากนะคะ เป็นปูที่มีมันมากกว่าเนื้อค่ะ แล้วมันก็จะอยู่ในกระดองที่ซีเปิดให้เมื่อกี้นะคะ แล้วเวลากินอ่ะ อืม ความมันเข้าไปในซาบซ่านไปถึงแบบเส้นเลือดดำเลยอะค่ะทุกคน
แล้วก็มาตามเลย
ลากันด้วยนะคะ ก้ามปูโตๆเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกนะคะสำหรับการไปทะเลในช่วงหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะคะ ก็ถ้าเหตุการณ์ปกติเนาะไม่มีโรคไม่มีโควิดอย่างเงี้ย คนจะเยอะมากนะคะ ก็สำหรับประสบการณ์ปีนี้ก็เที่ยวไปด้วยกินไปด้วย ก็รักษาตัวเองไปด้วยนะคะ คนที่อยู่ทั้งไทยแล้วก็ทั้งญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ See you.
にせんのにせんのごせんでサービスある。